เอาพ่อใหญ่ฮีโน่นั่งเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย กินข้าวหัวกันแล้ว
บ่
ลงมานั่งเล่นย่อยอาหาร
โอ้ย
เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
ข่อยว่าสิไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหล้ว
โอ้ ก็ไปเปิดสวยแท้
โอ้ย ฮอกก็มาแต่กรุงเทพฯ
บ่ เออ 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 ข้อยได้ยินข่าวว่าเจ้าไปกรุงเทพฯ ไปจั่งใด ไปเฮ็ดอิหยัง
โอ้ย ไปเว้าเรื่องลูกเรื่องเต้านั่นล่ะ เขาปากันซะเด้เดี๋ยวนี้
เอา ผู้ใดล่ะ
โอ้ย บักเมฆหั่นแหม
เอา ว่าไปเนาะ เด็กน้อยซุมื้อนี่ อยู่นำกันได้บ่โดนแล้วก็ปากัน แล้วก็หาใหม่
โอ้ย ยาก
มันอันนั้นเนาะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ยังวะ ก็ได้ไปเว้าความกันตั๊ว เฮ็ดจั่งใดก็เลย
แบ่งมูลแบ่งมังกันล่ะติ
เออ
เออ มันได้หยังได้ล่ะบัดนี้ เขาแบ่งหยังให้มันเนี่ย
โอ้ย มันก็บ่ได้หยังล่ะ มันไปแต่โตมัน
เออ
ไปอยู่นำหมา 3-4 ปี ก็ได้เมียมาตัวหนึ่ง
โอ้ เฮ้อ
ฮู้คือหยังตัวนั้น หมาตัวนั้น บักบิลลี่ชื่อมัน
เอา ไปอยู่นำหมามา 3-4 ปี ได้เมียมาตัวหนึ่ง เอา ได้หมามาตัวหนึ่งซะดอก
โอ้ย ข่อยอันใจฮ้าย ข่อยละหลงหน้าหลงหลังเนาะ เว้าผิดเว้าถูก
โอ้ย ไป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 
จะแม่นแต่นายคัก